วงการนี้
ตัว A คืออะไรครับ
ตัวเอที่กินกันไม่ลง ตัวเอที่อยู่กันคนละจักรวาลแต่ดันโคจรมาพบกัน ขอเชิญตัวเอทั้งสองครับ ขอพูดเรื่องการร้องเพลงหน่อยว่าเป็นคนที่แบบมีเสียงที่เซ็กซี่มากเลย เป็นคนที่แบบมีเสียงที่เซ็กซี่มากเลย แค่ จริงๆแบบใน MV ก็มีแบบมีหลายชุดมาก แต่ถ้าเต้นคือถือว่ายากปะเพราะพี่มันก็
ไม่ยากอันนี้คือทำอะไรอะรูปแขนเจ็บแขน
มันดูเหมือนจะไม่ยากมันก็มีอะไร ไม่เห็นมันมีท่านี้มันมีท่านี้อยู่ใช่ปะมันมีใช่ไหม
อยากให้สอนวะ
เนี่ย
ได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ทัดหูทัดหู
ทัดหูทัดหูโอเค
แล้วก็ตึงตึงตึง
ตึงตึงตึง
แล้วก็เธอไม่รีบร้อน
สองมือแล้วครับ
ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่
เธอไม่ต้องช่วยอยู่
ก่อนได้ไหม
เนี่ยตรงนี้เซ็กซี่
แล้วก็ดึงออกขอแค่เราได้นี่ไง
เนี่ยพี่ชอบทำท่าเนี้ยมันดูเหมือนปูดี
ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ แล้วก็ I do it how you like
โอเค
หนานิดนึงอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ในแง่ของ skin layer นะไม่ไม่ไม่อย่าง
นิดหน่อย
มันจะไม่สะท้อนเข้าหน้าคือเขาใช้ถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่
สุดยอด โอเค อันนี้
มาละ
เนี่ย
พี่เป็นคนไม่ชอบสีเขียวใช่ป่ะหรืออะไร
ใช่พี่รู้สึกว่าแบบ
มันว่าเขียวทุกเฉดเลยเหรอ
ไม่รู้อะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าใส่สีเขียวแล้วไม่ค่อยเซลล์อะเนี่ยเขียวเนี้ย
อ่า โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราลองดู
อ่ะงั้นลองดูลองดู
เหมือนเดิมค่ะ
เขียวเหมือนต้นไม้อะ
เองเลย
ส่วน
เฮ้ยไม่แย่นะไม่แย่นะ
ไม่ได้
ไม่แย
ไม่แย่
่
ทีวีครับสำหรับวันนี้
ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it yeah.
เย้